สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า มาเบิ่งมื้อนี้ว่ารัตตี้สิพาเฮ็ดหยัง สิพาเฮ็ดยำสูตรเด็ดนะจ๊ะ เครื่องครบ ปูม้า ซื้อมาดิ้นกระเหนียวกระเหนียวสดๆ หอยแครง ลวกสุกไปหน่อยไม่เป็นไรจ้ะ กุ้ง ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ปลาหมึกลวกเรียบร้อย หอยแครงลวกเรียบร้อย รัตตี้กะสิ กุ้งสดกับปูสดนะจ๊ะ เครื่องเฮากะใส่กระเทียมดับคาว พริก รัตตี้สิใส่มะม่วงน้ำดอกไม้นะจ๊ะ หอมแขก ขึ้นฉ่าย ผักชีใบเลื่อยเนาะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาว เดี๋ยวรัตตี้สิพายำด้วยจ้ะเด้อ ตำเครื่องกันเลยจ้ะ มา นี่ลืมบอก ดับคาว ดับคาวอาหารสด อาหารทะเลสดด้วย ตะไคร้หนึ่งหัว ไปจ้ะ ลงมือทำกันเลย มา สิพาเฮ็ดแซ่บๆ แซ่บๆ จ้า มื้อนี้ ตำตะไคร้ พริก กระเทียม ใส่รวมกันแล้วเด้อจ้ะเด้อ ก็จะมาปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องด้วยผงนัว น้ำตาลนะจ๊ะ ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลลงไป รัตตี้ลืมบอกว่ารัตตี้ล้างด้วยน้ำโซดานะจ๊ะ อะไรนะ กุ้งกับปู รัตตี้จะล้างด้วยน้ำโซดาจ้า บีบมะนาวลงไป ปรุงตามใจชอบเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ชอบรสไหนปรุงรสนั้นนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย น้ำปลานะจ๊ะ เราก็จะเอาเครื่องยำของเรามาใส่ เปรี้ยวหวานเค็มตามใจชอบนะจ๊ะ น้ำปลาอีกหน่อย มะนาวอีก โอเคจ้ะทุกคน ปรุงตามใจชอบนะจ๊ะ มาจ้าทุกคน มาทำการเริ่มยำกันเลย ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ เราก็จะใส่เครื่องของเรา หอยแครง ปลาหมึก ปูสด กุ้งสดของเราลงไป น่ากินไหมจ๊ะ กุ้งสด หอยสด หอยแครง หอยเคิง ใส่ลงไปนะจ๊ะ เอา ก็นานเบิดแท้ ใจเย็นนะคะ มันเยอะจัดเหลือเกิน ใส่เครื่องรวมกัน ราดด้วยน้ำจิ้มของเราที่ปรุงไว้ รัตตี้ก็จะคนให้เข้ากันนะจ๊ะ โอ้ย สูตรนี้แซ่บอย่าบอกใคร ใครอยากใส่ปลารงปลาร้าก็ได้นะจ๊ะ รับรองนัวแน่นอน แซ่บค่ะ น้ำนัว น้ำยำเราปรุงนัวแล้วนะจ๊ะ เราก็จะใส่ขึ้นฉ่าย มะม่วง หอมแขกของเราที่เราหั่นไว้นะจ๊ะ มาเด้อ เป็นตาแซ่บคัก กินหมดหมู่บ้านกะสิเบิดบ่เนี่ย เป็นตาแซ่บคักจ้ะ คน คนให้เข้ากัน แอบแซ่บด้วยยำ คนๆ แค่นี้ก็น่าอร่อยแล้วเด้อจ้ะเด้อ ยำรสเด็ดรสแซ่บของเรา มาจ้ะ เดี๋ยวไปเทใส่จานกันเลย ยำของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ไปจวดจ๊าดฟาดบุ้มกันเลยจ้า อุ้ย เหี่ย <laughs> แซ่บสะเดอะ แซ่บสะใจ ถ้าชื่นชอบวิดีโอคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้รัตตี้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปเทใส่ถาดนะคะทุกคนจ๋า อุ้ย <laughs> แครอทรัตตี้กะเหี่ย บ๊ายบายจ้า ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แซ่บมาก